สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง คุยข่าววงในสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับพ่อยุทธ มื้อนี้พ่อยุทธมีเรื่องมาเว้าให้ฟังหลายอย่างนะครับหลายประเด็นแต่ว่าผมเลือกเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่พี่น้องฟังมี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าพระเอกวัดสิออกเพลงบ่พ่อยุทธเล่าก็ว่าบ่รู้อันนี้ต้องถามบอส แต่ว่าบอสนั่นโพสต์เรียบร้อยแล้วนะครับว่าพระเอกวัดสิออกเพลงเรื่องนี้ เอฟ ซี บ่ต้องเป็นห่วงถ้าฟังกันได้เลยเร็วๆนี้แล้วพ่อยุทธเพิ่นก็เว้าต่อไปอีกว่าพระเอกวัดน่าสิไปเสดิร์ดแบน อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางความคิดของเพิ่นซื่อๆบ่ได้เกี่ยวกับบอสหรือนายห้างแต่อย่างใดเป็นเพียงความคิดของพ่อยุทธเพิ่นว่าพระเอกวัดเก่งมีความสามารถรอบด้านแล้วก็ entertain หน้าเวทีนี่เอาอยู่เพิ่นว่าอันนี้ก็ยอมรับนะครับว่าพระเอกวัดนี่เพิ่นเก่งอีหลีหน้าเวทีนี่เพิ่นเอาอยู่ entertain เก่งเป็นโฆษกหน้าเวทีเป็นพิธีกรเปิดตัวนักร้องก็ได้สมมุติเด้อพี่น้องถ้าเพิ่นไปเสดิร์ดแบนอีหลีผมก็คิดว่าบ่น่าสิกระทบวงใหญ่เพราะว่าวงใหญ่มีนายห้างกับลูกสาวเพิ่นยืนเป็นโตหลักอยู่แล้วคือพ่อยุทธเล่าว่านั่นละ และอีกอย่างหนึ่งฐาน เอฟ ซี แฟนคลับของพระเอกวัดนี่ก็เหนียวแน่นอยู่แล้วนะครับไปอยู่หม่องใดก็ได้ในสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หมอลำสมัยนี้เขาขายความแตกต่างสั่งความแตกต่างได้มากขนาดไหนยิ่งปังไปนาวัดศิวดลกำลังมีเพลงใหม่บอกครับ อันนี้ต้องถามบอดเพิ่นเด้อกับถามว่าโอ้ยวัดแล้วอัดเพลงเองก็ได้ดอกบ่ได้ยากครับ บ่ได้ยากบ่ได้คิดยากเด้อพระเอกวัดพระเอกเข็มพระเอก บ่าวเอกจังซี่
วรชัย
เออว่าเราใช่จังซี่เขาเจ้าอยากอัดจังไดก็ได้
อืมเพิ่นได้สบายสบายดอก
แม่นมติ๋มไปไสครับคือบ่เห็นมาสอนลูกสอนหลานแม่นมติ๋มยังล้อเรียกตัวเขาคือกัน
แม่นเพิ่นบ่ทันได้เข้ามาจักคนเดะ
ตอนนี้ว่ามันวันนั้นนี่คือบ่ทันมีผู้ใดมาจักคนครับมาตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ซ้อมอยู่ก็เลยสิว่าหลังจากกัน หลังหลังจาก นี่ละแล้ววันที่ยี่สิบสองนี่แหละครับพระเอกวัดอ๋อมแอม featuring เมื่อคืนดูดีมากครับ พระเอกวัดแล้วเอาอยู่ทุกทุกทุกเวทีอยู่แล้วล่ะพี่น้อง
ทุกสถานการณ์
อืมพยันพระเอกวัดได้ไปอยู่เสด็จแบนก็ค่อย เราเอาอยู่ทุกสถานการณ์แล้วแก้ไขได้อีกต่างหากเลย
แม่น แม่นเลาเล่นตลกก็ได้เนาะ
เนาะ เออแล้วว่าเอาคือสิเอาพระเอกวัดไปบุญมันก็ไม่แน่พี่น้อง
อืม
เออคันคันตัวใดที่เฮาพอย้ายงานใดเฮาก็ย้ายเด้พี่น้อง
เพราะว่าเลาสิ
อันนี้เว้าก่อนว่าท่านได้ถามพระเอกวัดว่าท่านได้ถามบอดแต่ว่า
ก็เว้าไปซื่อๆดอก
แต่ว่าพอหยุดว่าพระเอกวัดสามารถที่จะไปดึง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 ได้ทุกสถานการณ์
ดึงได้ทุกสถานการณ์
พอวงใหญ่มันก็มีมันก็มีตัวยืนอยู่แล้วมีบอดมีองค์หญิงยืนอยู่หลักแล้วก็เลยจังหันกับพระเอกก็
แก้สถานะ
แยกย้ายใจตำแหน่งไป
เพราะว่าหาขาด
ฮอตดี้ก็เตรียมตัวแล้วนะขึ้นแท่นมาแล้วมันบ่ต้นก็ขึ้นแท่นมาแล้ว
ผู้หนึ่ง เป็นแท่นหยัง
ขึ้นแท่นระดับพระเอกแนวหน้านี่ได้แล้ว
เอาเสด็จแม่
เออมาคู่กันกับ พระเอกวัดคนนี้เขาจะได้หมดแล้ว
บอดแล้วสมองนี่นี่มันอยู่ในสมองเราเลยบอดแล้วสิเอาไผเราว่างไว้แล้ว
เนี่ย มานะสิได้ยอดวิวหลายบ่ครับ พี่น้องเขาก็ต้องปั้นซอยกันแหละลูกๆทุกคนครับบ่อย่าอย่าหักผู้ใดไปผู้หนึ่งเด้อหักไปหักไปนำกันองค์กรเฮาพี่น้องเชียร์ทุกคนที่รักอีหลาหน่อยเด้อ คิดฮอดยายไหลน้ำเจ้าพยุทธคิดฮอดสาวน้อยทุกคนเด้อจินตนาหวัดดีเจ้าพยุทธเม็ดจริงหวัดดีครับ
ดีค่ะ
ติดตามคู่แฝดเต้ยเสด็จอยู่ครับพยุทธนางเอก พระเอกนางเอกสาวน้อยแทนกันได้หมดทุกตำแหน่งไม่แน่พี่น้องบ่แน่อาจสิ คุยกันก็ว่าอาจจะย้ายพระเอกวัดไปซอยเสด็จแบนก็ได้เด้อล่ะตอนนี้ ว่าเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่ผู้บริหารบอกว่าผมบ่กล้าก้าวก่ายดอกพี่น้อง
พอหยุดพอหยุดก็ว่าไปซื่อๆสิ ความคิด
เอามันไปได้ดิ
ความคิดซั่นดอก
ผู้ใดคิดว่าเข็มสิได้ไปรถแห่นะแม่นบ่ซั่นนะเมื่อมันถึงเวลามันก็ต้องใช้บุคคลที่เราไว้ใจที่สุด อืมบอสแล้วก็มองผมคิดว่าบ่ได้ต่างกันดอก ตอนนี้เราประกาศหานักร้องที่สามารถเอ่อ entertain คนดูได้หน้าเวทีกับเสด็จแบนผู้ยิ่งกันได้แล้วเนาะเรา เอฟ ซี สามารถใครออกเพลงมาเราต้องช่วยกันดันช่วยกันเชียร์นะครับนี่ลงรุ่นฝากมาแล้ว เพชรพ้อยกับมามาแล้วบางเทียบางเทียศิลปินน่ะร้องได้เรียนได้ได้พี่น้อง ร้องได้เรียนได้ เอ่อ ที่เราประกาศหาว่าต้องการนักร้องผู้ชายที่สามารถเป็นโฆษกเป็น เอ่อร้องเพลง ได้ทุกสไตล์เมื่อนั้นไปก็ได้ไปแนะนำ ช้างโทนคนเลี้ยงช้างแล้วก็ว่าพยุทธ์แนะนำ ผมแน่ผมว่าท่านเอกเก่งสร้างเก่งครับช้าง โทนคนเลี้ยงช้างนี่เก่งมากในการ ว่าง่ายว่าขันที่ว่าภาษาภาษาโฆษกก็คือสามารถเอาตัวรอดได้ นะครับแต่ว่าก็ได้ตีตีลูกซ้ายอยู่ว่าช้าง ถ้าหนูจะพูดให้มันดีที่สุดหนูต้องพยายามอย่าให้มันนะครับบ่อยบ่อยนะ แม่นแล้วครับคืออยู่นะว่าพี่น้องสนับสนุนแล้วนะ สุขนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยนะครับถ้าน้องมานะออกเพลงต้องช่วยกันดัน บอก เอฟ ซี มานะถ้าอยากได้ เขาจะแสกันไหมเนาะว่าเขาหักกันเขาก็จะแสกันกัน
แม่นเอฟซีสาวน้อยต้องฮักฮักลูกๆซุคนเด้พี่น้อง
ต้องหักกัน หักสุคนตัวเนาะ
เชียร์ซุคนเด้อ
อืมต้องหักสุคนต้องหักสุคน
เชียร์ลูกๆทุกคนในสาวน้อยเด้อพี่น้องฮักกันกอดกันไว้คือจั่งข้าวเหนียวนี่คือพี่น้องคือโบราณเพิ่นว่า
เออกอดกันกอดกันไว้กอดกันไว้ อืม เอาก็สิได้เวลาอวยเหลือตัวห้องบัดที่นี่ฝากประยุทธ์เมตตาเจนให้ครูแฝดในเด้อครับ
เอฟ ซีสาวน้อย ก็ฮักลูกๆทุกคนในสาวน้อยทุกคนเด้อพี่น้อง
ขึ้นพอลูกบ่ได้ขึ้นเวทีน้ำกันเหมือนกินข้าวบ่มีกับธรรมดาการเจ็บป่วยไข้ครับพระเอกวัดไปใครจะมาแทนครับผมว่าเอากับพระเอกฮอตดี้พระเอกต้นนั่นเด้พี่น้องบ่ได้ต่างกันเลยเห็นบ่แต่พระเอกวัดบ่มาต้น ต้นวิมลชัยก็สามารถเรียนเป็นเงาะได้ ฮอตดี้ก็สามารถเรียนได้เนาะนะครับเราใช้คนเราต้องใส่ถึกหมองถึกจุดเด้อพี่น้องอันนี้เป็นความคิดพอยุทธเด้ไหนพี่น้องอย่าไปเว้าเด้อบอสบ่ได้เว้าเด้ เพราะวัด เราก็เก่งเนาะ เฮ็ดได้
ได้เก่งได้สุดด้านล่ะวัดน่ะ
เราเก่งได้สุอย่าง ก็คือกันกับทรงทรงทรงเข็มกันไปหน่วยสองนั่นแหละเพราะว่าหน่วยแรกก็ ว่าเราใช้เฮ็ดไว้ดีแล้วเขาบ่ต้องไปว่าถึงเบอร์อื่นเนาะ เงาะน้อยกันน่ารักเข้ากันได้กับทุกคนเมื่อวานเนี่ยไปแต่งหน้ายังมาท่านดอกเมื่อวานนี่ เพิ่นแต่งให้แม่พ่อพุ่นนะ
<laughs> ก็ อีหลีกับเรา